ครึ่งควบลูก
สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับยินดีต้อนรับสู่สนามบัตเทิลชิพสเตเดียมครับ
นะครับสีนางเดินรอครับ
วันนี้แมตช์ที่ 16 ครับปุ๋ยรุ่งรุนลีก
เดี๋ยวเรามาชมกัน 90 นาทีจะลงเอยฝั่งไหนนะครับ
ประจำปี 2023-2024 ครับ ที่บัตเทิลชิพสเตเดียมครับสอรฝ FC นรกพระรามแผงสอนครับ
ที่ผู้ตัดสินครับอาจารย์นิรุต
เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปากัดนักสู้อย่างฉะเชิงเทราไฮเทค
แผนจันทึกครับ
FC เลยครับหรือว่าจะตองแล้ววันนี้มาจากฟุตซอลลีกเลยครับกัปตันทีมครับวันนี้เป็นกิติพงษ์เล็งเดสงครับหรือว่าแจ็คตาลิบันแล้วก็มีทางด้านบาโลกิครับ ต้องให้พี่บอมแปลพี่บอมเป็นผู้ปกครองพี่เคนเอาแล้วมาดูตรงนี้ก่อนแล้วฉะเชิงเทราชิปโอ้ย หลุด ให้สัญญาแล้วก็เนี่ยเปิดโค้งมาเสาแหลกดีดต้นมาแล้วขึ้นโค้งลูกนี้เขาเรียบร้อย เรียบร้อยไปก่อนนะเอาละ ไม่ใช่งานง่ายแน่ไม่ใช่เสาแล้วขึ้นนำไปก่อนครับ บอลไปลอยใส่เท้าที่เสาแรกแล้วดีดส้นมาตรงนี้ขึ้นโคคนเดียวเลยเดี๋ยวดูก่อนเขาเป็นใคร
ผู้ทำประตูให้กับสโมสรฟุตบอลฉะเชิงเทราไฮเทคเอฟซีผู้เล่นหมายเลข 99
โมเมนต์ยกมาอีกทีหนึ่งแล้วมีความไวด้วยแล้วหลุดเข้ามาอีกแล้วได้ไหมลุยสองแล้วเรียบ ร้อย เข้า
ผู้ทำประตูให้กับสโมสรฉะเชิงเทราไฮเทคเอฟซีครับผู้เล่นหมายเลข 3เอยากี้โรดริเกส
เอาละ ไม่ถึงนาทีเลยโอ้แม่เจ้าหนีไปอีก2-0ก็แล้วไม่ใช่ใคร มีจ่ายย้อนกลับมาตรงกลางทำตาจะง้างบอลเข้าตีนซีล่า น้ำหมายอีกแล้วเอาซ้ายว่างโมฮัมเหม็ดในช่วงทดเวลาเจ็บโมฮัมเหม็ดโยกตัดเข้าในหลบหนึ่งหลบสองแล้วซ้ายเฮ้ยโอ้ยโมเมนต์มึงเอาเรื่องเลยนะ โก้บอกโมเมนต์แรกกับเบลลี่ได้ไหม เอาแล้วเปิดโค้งเข้ามายังขึ้นมงสกัดออกมาลอยกลางอากาศแล้วได้ฟาวล์แล้วผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งเวลาแรกเลยอะ อัครวุฒิออกมาทันไหมอาชีรวิทย์ทันมาที่สุดเส้นอาชีรวิทย์แต่คืนกลับมาแล้วหลบมาได้หนึ่งคนตรงนี้พลิกเหลี่ยมแล้วใส่ขวา ทางด้านแบลลี่ของหลบมันหนึ่งโยกกลับมาแล้วซ้าย สองคนต่อหนึ่งคนแล้วไปเกโต้มาดูของประกาศนักสู้รักจี้ขึ้นมา ใช่ โอ้โหเรือจะเชื่อ เปิดคอร์เข้ามาลึกโอ้โหจับบอลไม่อยู่อีกครับนะนนทการไหลมาเตวิเปิดเข้ามาไม่เจอใครแล้วซ้ายวอละเชตแต่งเข้าซ้ายแล้วโค้ง ลูกนี้ต้องชมผู้รักษาประตูเลยโอ้โห ให้มาที่ด้านแบลลี่แล้วเสียบอลไปอีกครับแล้วบุญศิลป์เป่านกหวีดยาวจบเกมปุ๋ยรุ่งรุนลีครับนัดนี้ครับที่บัตเทิลชิพครับชัยชนะเป็นของทีมเยือนประกาศนักสู้จากเซาไฮเทคเอฟซี
ขอเชิญผู้ดังให้กับนักฟุตบอลทั้งสองทีมนะครับเดี๋ยวดูการจบ 90บวก 5และผู้ชาย
มาบุกเอาชนะสอรฝนักรบพระรามแผงสอนไปได้ 2-0ครับ